Mango Studio.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการน้องใหม่ EP แรกนะครับ ก็คือรายการ Mango Travel เรามีในสโลแกนรายการที่เรียกได้ว่าทำอะไรโกโก้แบบ Mango นะครับ เที่ยวรอบตัวเรา ซึ่งวันนี้เราได้อยู่ในที่จังหวัดมนตรารีสอร์ท
ใช่มนตราไม่ใช่ครับ
ใช่มนตรา
มันเป็นอำเภอมนตรารีสอร์ท
อำเภอว่าเราชื่อรีสอร์ทโว้ย
เอาเหรอ เฮ้ยไม่ใช่มันเป็นเขต
ถูกแล้วครับ
เอาเหรอ โอเค ตอนนี้นะครับ คือตอนนี้เรา อยู่ในจังหวัดเนี้ย คือ มีอะไรเที่ยวเราจะพาไปดู จังหวัดนี้เราขอบอกก่อนว่ามันคือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
คีรีขันธ์
อ้าวคีรีขันธ์โอเคมุกเยอะโอเคตอนนี้ ตายแล้ววะเนี่ย ตายแล้ววะเนี่ย หยุดเล่นได้แล้ว เป็นไรแล้วนะฮะ
อยากไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยรอก่อนดีแน่ไม่ไกล อ่ะงั้น มีอะไร ไปชมกันครับ
I'm lightning on my feet, and that's what they don't see. That's what they don't see. I'm dancing on my own. Dancing on my own. Make the moves up as I go. Moves up as I go. And that's what they don't know. That's what they don't know. But I keep cruising. Can't stop, won't stop grooving. It's like I got this music in my mind saying it's gonna be alright. 'Cause the players gonna play, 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 play. And the haters gonna hate, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake. Shake it off, shake it off.
โม รองเท้าแตะไปวางดีกว่า
ใช้ส ตอมตอมตวิทว่ะ
ตบนี้แล้วไงวะ
อันนี้ปิดเปิดไฟนี่หว่า
เออใช่ใช่
เฮ้ยเรานี่อะไรวะ
ลองดูดิลอง
อะไรวะ dimmer เนี่ย dimmer นี่อะไรวะ
ไม่รู้มั้ง ดินที่แบบว่า
ดินทราย
เออ
แย่ละ
ลองดิ
ได้แล้ว เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ย
คงได้ไม่ทันแล้วล่ะ
เอา
อีกรอบนึงคงไอ้ผมได้ของใหม่มา
ได้เวลา party time รู้ว่ะ
ไปแล้ว
เลยเนี่ยอ๋อไฟดับไฟดับ
เละ
ไม่เลิกครับไม่เลิกไม่เลิกก็ต่อ 8 บวก
เนี่ยทำไมของกูมันเข้าอย่างนี้
อ่ะ
เฮ้ยคุณเปลี่ยนเสื้อได้ปะ
สักที
เฮ้ยโกงมีโกงนี่หว่าโกนขนเต่าอะไรสัก
มันแข็งนะเว้ย
อ้าว
อะไร
อดเล่น
แห้ว
ไปขอบักสามตามาดิ
เฮ้ยขอบ้างสันตา
ปักอะไรวะ
เอาสามตา
Xbox นี่หว่า
Three eyes
ไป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  ไอ้ใครโดนแล้วครับ
Party rock! Yeah. Woo! Let's go.
Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time.
Yeah.
And we gon' make you lose your mind.
Woo.
Everybody just have a good time.
Clap.
Party rock is in the house tonight.
Oh.
Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind.
Yeah.
We just wanna see you
Shake that.
In the club, party rock. Looking for your girl, she on the jock, huh? Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans tattoo, cause I'm rock, rock. Half black, half white diamond now. Gang of money, open up.
Yeah, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey,
Party rock is in the house tonight.
Woo!
Everybody just have a good time.
Yeah.
And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time.
Feel it,
And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you
shake that.
Every day I'm shuffling. Shuffling, shuffling.
Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop.
ตอมทำไมยังไม่เข้าห้องอีกอ่ะ ไปแล้วเข้าห้องกัน
โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ล่องอยู่ใน ทะเล อยากจะไปทะเลฉันนั้นอยากจะไปทะเล อยากจะไปทะเลเหลือเกินเดินไปเดินเล่นชายหาดเดินไปโดนเปลือกหอยบาดเลือดฉันก็สาดลงท้องทะเลแย่แย่ แต่ก็มีความสุขเพราะฉันได้มาเที่ยวทะเล ตอนนี้อยากได้เปลเหลือเกิน ถึง
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราได้อยู่บนเรือแล้วโอ้โห ตอนนี้ผม ทำหน้าที่ถ่ายเองนะครับเพราะว่าตากล้องได้แยกเรือไปอีกลำเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่เกาะกูดครับ เกาะกูดนั้นจะอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง
แต่พอหลังก่อนทะลุลงไป
ไอ้ใหญ่ๆนะใช่
ลึกค่อยๆลึกลงไปเรื่อยนะ20-30 เมตร
ก็จะมีส่วนหนึ่งที่พี่ ไกด์เขาบอกครับว่า สามารถให้อาหารปลาได้นะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรนะครับ
ออยขอยืมหน่อยนะเธอ แต่ตอนนี้ท้องร้องโอ้ยอยากกินอาหารทะเล เอาเมนูมาเซพี่ชายกุ้งมังกรหมึกย่างตัวใหญ่หอยนางรมราคาเท่าไหร่อ้อยสั่งกระเพราเหมือนเดิม โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ล่องอยู่ใน ทะเล
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ ในน้ำครับ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าตรงนี้ ใครที่อยากมานะครับมาได้ที่บ้าน บาง บ้านริมคลองตำบลบางน้อยอำเภอบางน้อยนะครับใครอยากเรียนว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ได้นะครับมาที่นี่โอ้โห ปลาที่สวยงามมาก
ทะเลแสนงา มฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ล่องอยู่ใน ทะเล อปุกระจูปูกู ปาละเลหลิวติว ปูบาปาเล ปูกระจูปะตู โอทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส
ยังเดี๋ยวรอก่อนนะ
มองเห็นเรือใบ
นิ่งๆไว้ โอ้ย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 
ล่องอยู่ใน
โอเคนิ่งๆก่อนนะเราเป็นความรู้สึกช้าเปล่า ลองค่อยๆเอียงมือดิค่อยๆเอียงมือดิ รู้สึกยังตึ๊บตึ๊บตึ๊บนั่นแหละคือมันเดินไงเพราะปลาดาวมันไม่มีขาเข้าใจไหมพวกเรามันจะใช้ปุ่มเนี่ยตัวนั้นนะดูดดูดดูดแล้วก็เดินเดินอ่ะใครอยากลองอีกไหมอ่ะมา
สั่ง
เห็นไหม
พี่เขาจับรู้สึกไงวะ
อย่าเกรงเลยเนี่ยคนที่มือเกรงมากเลย ดาวหมอนปลาเข็มครับ คือจะให้พวกเราอยากรู้ว่าปลาดาวเนี่ยมันเดินยังไง ปลาดาวมีหลายชนิดนะครับมีทั้งดาวแฉกดาวดาวสีน้ำเงินเยอะแยะเลยแต่ดาวชนิดนี้เป็นดาวที่ใหญ่มาก แล้วก็เหมือนหมอนปลาเข็ม ดาวลูกไก่ดาวลูกไก่ไม่มี
โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ล่องอยู่ใน ทะเล
สวัสดีครับ
สวัสดีทำไม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่อุทยานวัดท่าสายครับ
รู้ได้ไงเนี่ย
นี่ครับ
โอ้โห คือตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะครับ ตรงนั้นมันมีพระพุทธรูปด้วย
ใช่ครับ
สวยงามมากเลยครับ
มีศาลาด้วยมีศาลาด้วย
ถามว่าเราจะมาทำบุญไหมก็อยากนะครับ แต่ว่า เราแค่แวะมาเฉยๆครับ ไปกัน
ไปครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ที่จังหวัดฮะ vanezia หัวหินครับผม คือที่นี่มัน หลากหลายมีหลายอย่างมากเช่น Art Gallery อย่างเงี้ย 3D โอ้โหสุดยอดมากเลยชอบจริงๆเฮ้ยเย็นๆโห หลายทีแล้วหลายทีแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป ตอนนี้ 3D ใช่ปะเคยเล่นปะ 3D 3D นี่เป็นไง
ไอ้เชียนี่ก็ลงน้ำอย่างเดียวเลย
3D เป็นไง 3D เป็นไง
ก็
ก็
ดี
3D โอเค
เออ งั้นกูกลับละ
แล้วก็ มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ไปแล้วไปแล้ว
บ้านกลับหัว
เออ
บ้านกลับหัวนี่เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเว้ยเวลา
มินี่ด้วยมินี่ด้วยเนสซี่
นี่อะไร เนสซีไหนวะ
เนสซี่ถ่ายดิกล้องถ่าย
สวย มีอะไรกันบ้างนะเราลองไปดูกันเลย
มีชานมไข่มุกด้วย
ชานมไข่มุกด้วย
ให้พ่อมึงแดกอะ
ไม่ใช่ <laughs> ไปเราไปกันเราไปดูกันเลย
อยากไปแล้วอยาก
น่าเล่นว่ะ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่โซนของ Kids World นะครับมันจะมีของเล่นต่างๆมากมายครับเด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีโอ้โหสุดยอดมากเลยเนี่ยตัวนี้ วัสดุนี่ทำมาจากต่างประเทศนะครับประเทศไหนก็ไม่รู้ ได้เหรอ
หยอดเหรียญเลยหยอดเหรียญลงทุนหน่อย
เราเรียน เฮ้ยอะไรอะไรอะอะไรอะ
กินเหรียญนะมันกินเหรียญ
เกียนเหรอ
เออ
มาเล่นเล่นเล่น
ตู้มันหิวมึงก็ใส่เขาเยอะๆหน่อย
เดี๋ยวเขย่าให้เขย่าให้เขย่าให้ เอาแล้วเลี้ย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 วเอ้ย
เดี๋ยว
ทำไมเหรอวะ
โอ้ โหหัน360 องศา
เย็ดมันกับเบอร์เอาอีก เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยว มาละ
สนุกมากเลยโอ้
มึงหยอด
เฮ้ย ห้องน้ำเดี๋ยวนะ ผู้ชายไม่มีขนด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเกงใน
<laughs>
ไอติมไม่มี อย่า เดี๋ยว อย่า
I stay out too late. Got nothing in my brain. That's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. I go on too many dates, but I can't make them stay. At least that's what people say. Mm-mm.
ตอม
มีอะไรจะต้องบอกอะ อะไร
ได้อะไรมา
ได้ผ้ามา
แบรนด์อะไรเนี่ยแบรนด์อะไร
ผ้าเช็ดตัว
โอเนสโต
โอเรสโต
โอ้ยโต คือมันเป็นแบรนด์ของที่นี่นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นถนนคนเดิน
ใช่เหรอ
โยถนนวิญญาณเดินมากกว่า
ซึ่ง เป็นหลาย
สวย
ๆ อย่างนะขาย
เฮ้ยเพอร์แฟงลด50%เว้ย
หลากหลายร้านค้ามากมาย
เข้ากันมา
ไกลหน่อยนะเว้ย
บ้านกับหัว นี่ที่นี่มีอะไร ทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์นี่จะกลับหัวหมดเลย
มีวัว
มีวัว แค่วัว แล้วจะมาทำไมโอ เคที่เนี่ยมันจะมีทุกอย่างเลยกลับหัวทั้งบ้านห้องนอนฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยจะมีหมดเลย
อยากไปดูละ
กลับหัวนะ อย่าพึ่งดิพูดไม่จบเลยแม่ ก็ โอนคัน ที่นี่ราคา100 เดียวเข้ามา
เฮ้ยไม่ร้อยเหรอ
ไม่ใช่100หรอ
อ๋อเออร้อยร้อยร้อย
โอเค เราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรนะครับ ซึ่งที่นี่น่าสนใจมากเลยแต่ละอย่างนี่จะกลับหัวหมดเลยนะให้เราถ่ายรูปได้นะครับ
ไปดูกัน
น่าสนใจดี ไอ้ตองอย่าเพิ่งไปพูด ตอง นี่มาดูห้องนี้กันก่อน
ห้องนอนกูเองห้องนอนกูเอง
นี่ ถ้ามันตกมาทำไงวะ ยังไงตรงนี้โอ้โหวิวเยอะแยะ
ถ่าย
สวัสดีครับไม่ใช่อะไรติดอ่ะ
สวัสดีครับผมนี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ใครเนี่ย
ตัวเสือกมา
เจ้าของบ้านครับอ๋อพอดีว่านี่เพื่อนผมเอง
ตัวเสือก ตัวเสือกตัวเสือกมา
เจ้าของบ้านเลย
ชีวิตตัวเสือกมา
พอดีบังเอิญเจอ
ตัวเสือกมา
เรามาเที่ยวเหมือนกันเหรอ
เ
ที่เรามา
ตัวเสือกมาตัวเสือก
โอเค
ด้านหลังมีตัวเสียวนะ
ใครอ่ะ
เอาวันนี้ตะกล้อง เด เดเดเด
เฮ้ยยามยามรปภรปภรปภมานี่มา
ชื่ออ๋อนี่หมาบ้านเรานะ ชื่อเชาเชา ชื่ออะไรชื่ออะไรเชาเชา ผมตานะตา
ตาตัวเสือก
ไปเราไปดูห้องนอนกันดีกว่า
ตาตัวเสือก
ไปไป
อุ้ยก่อนห้องนอน
โอ้โหขี้หล่นใส่หัวแน่เนี่ย ตายโถส้วมมัน
นี่นะครับนกมันแอ่นครับ
ไหนมันต้องกลับที่ทำการได้ ตามกฎ
กาวตกครับกาวตก
ไปถ่ายดิเร็วเร็ว
โอ้โห
นี่คืออ่างจากุซี่สั่งตรงจากอิตาลีเลยครับ
จากุซี่
อยู่น้
มึงอย่าเดี๋ยวกูเปิดให้สัตว์
ำอยู่น้ำ
ไม่ใช่มันเปิดได้จริงนะ
มันต้องเปิดข้างบนอ่ะ
ใส่ไว้ใส่ไว้
อันนี้คือห้องนอนครับ
อันนี้ห้องนั่งเล่น
ห้องนอนครับทำไมไม่รู้ว่ามีหมอนสองใบผมก็ไม่เข้าใจแม่บ้านจริงๆเลยครับ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มีมือที่สามไหมเอากัน
แสดงว่าอีกใบมันต้องหายไป
ไม่เข้าใจว่าจะนอนยังไง
นี่คือหนังสือโปรดของเจ้าของบ้าน
ถ่ายอย่างนี้หรือเปล่า
นี่คือหนังสือโปรดเลยนะครับ
เออถ่ายอย่างนี้ถ่ายกูเลยดิ ถ่าย
หูแข็ง
พี่แม่งหล่นลงมาจริงนะกูไม่หย่อนนะครับ
ตายแล้ว
อ่ะเปลี่ยนเป็นกล้องเหรอ
ตาย Yeah ตอม กูเป็นพระราชาวะ
หล่อดี เพชรหายไปเม็ดนึงอ่ะ
ไหนวะ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วโอ้โหน่าเสียดายวันนี้เที่ยวกันอย่างสนุกสนานมากเลย
ใช่ครับ
ทั้งอะไรบ้าง
ดำน้ำปลูกปะการังดูปลานิโมปลาสากสีปลาสากสีปลาโห
ว่ายน้ำในมนตรารีสอร์ทด้วย
ใช่
แล้วชายหาดก็สวยอาหารอร่อยพวกซีฟู้ดนี่สดสดเยี่ยมเลยอร่อยจริง
ตัวเท่านี้
โอ้ยตัวเท่าไหน เล็กไปเปล่า
ตัว
เท่านี้ แล้วก็มี ไปเที่ยวบ้านกับหัวโอ้โหสนุกมากเลยมัน
ไปซันโตรินีด้วย
ไป
ผ่านเฉยๆผ่าน
อ๋อผ่านแม่ นะครับ ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้ว นะ
ช่วงสุดท้ายละ ต้องไปละ
ไปแล้ว
ต้องไปแล้ว
ใช่
ใช่
งั้นอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
แฟนเพจ Travel Around Me เฮ้ย Mango ด้วยนี่ Mango Travel Around Me ตรงนี้นะครับ นะด้านล่างนี้เลย งั้นติดตามกันเยอะๆนะครับ EP 2กำลังมานะครับ ไป
เจอกัน EP 2
เฮียแบบเข้ามาได้ไงเราห้องอยู่
อุ้ย
พี่เหมือนมีคนอยู่จริงๆเลยอะ
ไม่เหมือนมีคนอยู่ข้างในมันตกเบ็ดอยู่
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ข้างในมีอะไรอะมัง
คนตกเบ็ด
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยคนตีดิ
ล้างขอเสียงหน่อยล้าง
สัตว์